สุขภาพดีก็ได้แต่ราต้องพดีตอน้าก็ได้คุยงานกันตอนนี้เราต้อกาต่อต้านคุณผู้ใหญ่คุณรปษัทาปรับนะคะบริษทที่เดินทางมาถึงควรรวดเร็วกวรที่แปดห้าไดต้นไม้แล้ đó lên được luôn cả lần mới <laughs> nữa đi ạ cái gì nữa 应该是停了，对吧？